สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจ Zoom Rayong ผมน้องปี๊ด Zoom Rayong ศูนย์หนึ่งสองครับผม ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดง มีอุบัติเหตุบนถนนวังสะผินนะครับวังสะผินมุ่งหน้าเข้าคาวาสาราแดงครับผม ตรงหมู่บ้านละลินครับตรงหมู่บ้านละลินนะครับเป็นอุบัติเหตุ รถยนต์ ชนกันครับผมรถยนต์ชนกับรถยนต์ครับในที่เกิดเหตุไม่มีผู้รับบาดเจ็บครับผมนะครับแต่รถเสียหายทั้งสองคันนะครับเป็นรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงินสี่ประตูนะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สี่ประตูสีน้ำเงินแล้วก็เชฟ นะครับเชฟแคป นะครับผมเชฟโดนชนตูดครับในที่เกิดเหตุไม่มีผู้รับบาดเจ็บครับผม แฟนเพจ Zoom Rayong ที่มุ่งหน้ามาจากแยกวังตะผินนะครับ มุ่งหน้ามาจากแยกวังตะผินชะลอความเร็วนิดนึงนะครับท่านจะเห็นแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่นะครับ ชะลอความเร็วให้กู้ภัยปลวกแดงด้วยเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ หน้าหมู่บ้านระลินหรือโรงไฟฟ้าวังตะผินนะครับผม นะครับเป็นรถยนต์ฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงินนะครับสี่ประตู นะครับกับรถยนต์ เชฟโรเล็กสีแดงนะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูทะเบียนนิดนึงนะครับให้ดูทะเบียนนิดนึงนะครับนู่นครับชนตั้งแต่ตรงรถของกู้ภัยจอดนะครับโอ้โห โหดวงดีมากๆไม่มีผู้รับบาดเจ็บดวงดีมากๆครับผม ดวงดีมากๆเลยนะครับ นะครับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับทะเบียนขอไข่ต่อเต่า สองสี่สี่ศูนย์ระยองนะครับขอไข่ต่อเต่าสองสี่สี่ศูนย์ระยองนะครับผมพี่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งสองคันนะครับทั้งสองคันนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนวังสะผินมุ่งหน้า โรงงานคาวานะครับหรือหน้าหมู่บ้านระลินนะครับหน้าหมู่บ้านระลิน เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าให้ไปดูให้ดูใกล้ๆนะครับผมใจเย็นๆนิดนึงนะครับพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ครับตอนนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ที่สัญจรไปมาจากแยกวังตะผินมุ่งหน้าเข้า หมู่บ้านละลินหรือโรงไฟฟ้าวังตะผินนะครับก็ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับผมชะลอความเร็วนิดนึง เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีที่เข้าทำการช่วยเหลืออยู่ณขณะนี้นะครับผม นี่ครับหน้าหมู่บ้านละลินเลยนะครับเป็นอุบัติเหตุรถยนต์นะครับชนกับรถยนต์นะครับเชฟกับฟอร์ดนะครับผม นี่ครับ ไม่มีผู้รับบาดเจ็บนะครับแต่นะครับอยู่ในระหว่างตกใจนะครับอยู่ในระหว่างตกใจชนเข้าท้ายนะครับเชฟทะเบียนนะครับเชฟสีแดงทะเบียน ลูกพี่ทะเบียนนี่ยังมันพับขอเบิดเนี่ย ผอพึ่งจอจาน หกหกเจ็ดแปดระยองครับผมนะครับพี่คนขับอยู่ในระหว่างตกใจครับพี่นะครับเป็นกำลังใจให้คุณพี่เขาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คุณพี่เขานะครับอ่อนแรงเลยนะครับ นะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดครับผมนะครับไม่มีอยากให้เกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นกำลังใจให้คุณพี่เขานะครับ เป็นกำลังใจให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะครับพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong แดดก็ร้อนรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สัญจรไปมาก็จะรอความเร็วนิดนึงนะครับผม สวัสดีจ้าสวัสดีครับตรงนี้บ่อยมากใช่ครับผมตรงนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับค่อนข้างที่จะบ่อยอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับผมสัญจรไปมาขับขี่รถบนท้องถนนก็ใช้ความระมัดระวังให้มากนะครับผมใช้ความระมัดระวังให้มากนะครับฟอร์ดเรนเจอร์นี่หน้าพังเลย พี่ได้รับบาดเจ็บไหม ถลอกนิดหน่อยเนาะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้นะพี่นะโอ้ดีแล้วพี่ดีแล้วคนไม่เป็นไรนะครับคนไม่เป็นอะไรนะครับ นี่ครับฟอร์ดหน้ายุบเลยครับผมฟอร์ดนะครับฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงินสี่ประตูนะครับ นะครับกับรถเชฟสีแดงนะครับผมหน้าหมู่บ้านละลิน นะครับผู้ขับขี่ทั้งสองคัน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้อยู่ระหว่าง เรียกประกันนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากโรงงานคาวานะครับเข้าแยกวังตะผินปวกแดงตำบลปวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับชะลอความเร็วนิดนึงท่านจะเห็นแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงและ พลเมืองดีที่เข้าทำการช่วยเหลืออุบัติเหตุครั้งนี้อยู่กำลังเก็บนะครับเศษวัสดุต่างๆนะครับชิ้นส่วนที่มันแตกหัก ออกจากพื้นผิวจราจรเบาๆครับผมเบาๆเบาๆครับเบาๆเห็นไหมครับเบาๆ โอ้ยพี่จะเหยียบเข้ามาทำไมล่ะครับ นะครับเบาๆนิดนึง เขาโบกมืออยู่ยังจะเหยียบรถเข้ามาอีกชะลอเข้ามาครับพี่ชะลอเข้ามาครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่ๆอาสานะครับผม นะครับกำลังเก็บกวาดพื้นผิวจราจรให้พี่น้อง ที่ขับขี่รถสัญจรไปมาอยู่ณเวลานี้นะครับชะลอความเร็วนิดนึงให้สังเกตสัญญาณไฟวาบๆนะครับ ใช้รถใช้ถนนให้สังเกตสัญญาณไฟวาบๆนะครับไม่มีใครมาจอดเล่นบนกลางถนนนะครับผมนะครับถ้าไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับ มุ่งหน้ามาจากโรงงานคาวาหรือจากแยกวังตะผินปวกแดงเข้าโรงงานคาวานะครับหน้าหมู่บ้านระรินนะครับเข้าหมู่บ้านระรินหน้าหมู่บ้านระรินเลยนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับโอ้โหแอร์แบ็กแตกทั้งคู่นะครับนี่ครับแอร์แบ็กแตกเลยนะครับผม นะครับดวงดีมากๆไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นี่ครับ ท่านบอกให้พี่เขาดับเครื่องก่อนได้ไหมอะไรมันดัง เขาดับเครื่องหรือยัง เขาปิดสวิตช์ยัง
เขาปิดแล้วแต่ทีนี้มันขั้วแบตมันถอดไม่ได้อะดิพี่
อ๋อ
ต้องตัดขั้วแบตอะมันจะหายอะ
ต้องตัดขั้วแบตมีอะไรตัดไหมพี่เดี๋ยวไม่ ระเบิดตุ่มตามขึ้นมาอีก นี่ครับเสียงดังมาก ทางตรงก็บ่อยใช่ครับพี่ นะครับ นี่ครับ เบอร์เบอร์สิบหรือเปล่าเบอร์สิบหรือเบอร์แปดพี่ เนี่ย มันอันตรายนะพี่เดี๋ยวตุ้มตามขึ้นมานะครับเป็นกำลังใจให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะครับ ตรงหน้าหมู่บ้านละลินเลยนะครับเป็นอุบัติเหตุรถยนต์กับรถยนต์นะครับผมชนท้ายกันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายปลอดภัยนะครับผมอยู่ในระหว่างตกใจนะครับอยู่ในระหว่างตกใจนะครับผู้ขับขี่นะครับนู่นนะครับผู้ขับขี่รถเชฟนะครับ นะครับอยู่ระหว่างตกใจนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณขณะนี้นะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงเปิดสัญญาณไฟอยู่นะครับตรงกลางถนนเลยหน้าหมู่บ้านละลินวังตะผินมีอุบัติเหตุอยู่นะครับ กีดขวางการจราจรอยู่พี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนค่อยๆขับเข้ามานะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับชะลอความเร็วนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีที่เข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุประสบภัยอยู่ณเวลานี้นะครับ นะครับเป็นรถยนต์นะครับ ทั้งสองคันนะครับรถยนต์เชฟกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับผมนะครับผู้ขับขี่ปลอดภัยทั้งคู่นะครับผู้ขับขี่ปลอดภัยทั้งคู่นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับได้รับความปลอดภัยนะครับ กำลังออยู่ในระหว่างเรียกประกันและรอร้อยเวรเจ้าหน้าที่สามสิบสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงณเวลานี้นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายเลยนะครับ นี่ครับอุบัติเหตุ นะครับหน้าหมู่บ้านละลินวังตะผินตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมทางตรงด้วยครับ ใช่ครับพี่ทางตรงตรงมากๆนะครับ ยุบหมดเลยครับเสียหายหมดเลยครับผมนะครับกระบะทิ้งเลย นะครับยุบขนาดนี้นะครับกระบะทิ้งเลยฟอร์ดก็เครื่องแตกไปเลยครับฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong นะครับจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ มองให้ดีนะครับสำหรับผู้ที่ขับทางตรงก็มองให้ดีนะครับผู้จะเลี้ยวก็มองให้ดีนะครับใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับผม โอ้ นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับเป็นกำลังใจทั้งคู่ นะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้กำลังใจนะครับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นกำลังใจนะครับ Zoom Rayong ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆผู้ขับขี่ทั้งสองคันเลยนะครับให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผมนี่ครับ Ford Ranger สีน้ำเงินสี่ประตูนะครับหน้านี้พังยับเลยครับผมหน้านี้พังยับเลยเครื่องเครื่องแตกหมดนะครับผม ทะเบียนอะไรคะแอดทะเบียนรถคันไหนครับ นะครับทะเบียนของ Ford ใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ นะครับชะลอความเร็วด้วยนะครับพี่น้องประชาชนที่มุ่งหน้ามาจากคาวานะครับผม โรงงานคาวาวังตะผินนะครับ นะครับเห็นแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่นะครับชะลอความเร็วนิดนึงตรงกลางถนนเลยนะครับหน้าหมู่บ้านระรินนะครับมีอุบัติเหตุอยู่นะครับ
อนุญาตค่ะศูนย์แปดเจ็ดขอรายงานสด อ่า ร้านพิซซ่ากระบอยที่ถูก
นี่ครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงินนะครับทะเบียนขอไข่ต่อเต่าสองสี่สี่ศูนย์ระยองขอไข่ต่อเต่าสองสี่สี่ศูนย์ระยองนะครับผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับสำหรับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเชฟอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนเชฟผู้ขับขี่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับหนุนนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับนะครับพี่ผู้ชายก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับสำหรับเชฟทะเบียนนะฮะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ มายังไงเราไม่รู้นะครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเรามามันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับนะครับพี่ๆกู้ภัยปลวกแดงมาก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ นะครับอุบัติเหตุ นะครับ ส่วนเชฟนะครับเชฟสีแดงแคปนะครับผม ขอพึ่งจอจานหกหกเจ็ดแปดระยองขอพึ่งจอจานหกหกเจ็ดแปดระยองครับผมผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนี่ครับ สุดท้ายนี้ผมน้องปี๊ด Zoom Rayong ศูนย์หนึ่งสองร้านปั๊มกุญแจน้องอิงฟ้าซีเคพาซ่ารายงานบนถนนวังตะผินมุ่งหน้าเข้าโรงงานคาวา ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้กำลังใจ คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับผมให้ได้รับความปลอดภัยนะครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผมนะครับกู้ภัยปลวกแดงศูนย์ สาม แปด หก ห้า เก้า สอง แปด หนึ่งนะครับ ผมน้องพีท Zoom Rayong ศูนย์หนึ่งสองร้านปั๊มกุญแจน้องอิงฟ้าซีเคพาซ่ารายงาน ขอบคุณครับสวัสดีครับ